ความเคลื่อนไหวของคดีใหญ่อย่าง Forex3D ครับที่วันนี้ทาง DSI เองก็ออกมาชี้แจงถึงกรณีที่มีการออกหมายเรียกเพิ่มเติมอีก 8 รายล่าสุดนะครับหลังจากที่พบว่ามีเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงกันครับ วันนี้ทางพันตำรวจตรีวรณัน ศรีล้ำนะครับผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบครับท่านระบุบอกว่าผู้ถูกออกหมายเรียกกลุ่มล่าสุดเนี่ยมี 8 รายครับในจำนวนนี้มี 2 รายก็คือนายวิเชียร กุศลมโนมัยหรือว่าดีเจเพชรจ้าแล้วก็ทางนายรัฐภูมิโตคงทรัพย์หรือว่าคุณฟิล์มส่วนอีก 6 รายไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อนะครับพบว่าทั้ง 8 รายนั้นมีเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับนายอภิรักษ์ โกธิผู้บริหาร Forex3D ยังพบว่าบางรายรับโอนเงินหลักล้านจากผู้ต้องหาในคดีขณะที่บางรายก็มีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกันหลายครั้งในช่วงเวลาสั้นๆครับซึ่งพนักงานสอบสวนนั้นก็จะต้องทำการตรวจสอบความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงดังกล่าวกันอีกครั้งหนึ่ง